สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองชวนสุพบพ่อกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันมาอย่างนอสามพอลูกน้ำมันเบิดอยู่กลางป่าซ่าพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนได้จูงมา <laughs> ปู่เพิ่นเฮาก็มาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
เขย่าว่า
พี่น้องเป่าทางบ่
เขย่ามา
โอ้
น้ำมันรถเบิด
ย
ไปไปไป
สิไปพูดกิโลวะ เออบ่อึดดอกกิโล
ลายติปู่
กะว่าจังเกียรติแต่เดือนนี้เนาะ
บ่
เดี๋ยวอื่นนะมีอยู่ดอก ไปอย่าง
เอาใส่เอานะแม่เกิบใส่เอาเกิบ ไปใส่เอาเกิบ
จากการแพง
โอ้ง่วงง่วงปู่นี่อิ่มคู่โตเลยเนาะ
หญ้าลายเด้ป่าเราบ่ได้เฮ็ดเด้อ เต็มทง
งาร้ายกว่าเข่า
อย่าเข้าไปให้ให้ ใครบอบอป้ามาแหละ
เอามาให้แล้ว
สิพากันหาขุดกิโลพี่น้องเอ้ยพากันมาเตียงไห้เตียงหน้ากะเฒ่าแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะไก่กะเพิ่นกะ ออกมาใหม่แน่ออก ออกมาใหม่จากโตจากเพิ่นสิได้ลงมามื้อใดพี่น้องเอ้ย กะพากันมาหาอยู่หากิน พากันมาหากิน ครึมฟ้าครึมฝนมาอีกอยู่ ถุงยาปลาลุงนะแม่ลูกละ น้ำน้องเต็มน้องเลย น้ำน้องก็เต็มน้อง ถุงยาปลาลุงนะแม่ลูก อาสบายดีปลาลุง เออ โดย พากันมาหากิน ตอนนี้ก็ค่ำเติบเลยพี่น้องเอ้ยพอได้อาหารแรง พอบ่มีหยังกิน พ้นก็คือพ้นชิโตกแท้ๆ ไก่ของเธอแม่ก็ สงสัยมันหิวหรือว่าอะไร แต่อยู่โคบโคบ เออมาใส่เอาเกิบบางครั้งนะ คืมฟ้าคืมฝนมาอีกโตกหายเธอแม่เนาะ พอได้อัน น้ำ ใส่เขา อ้าว พ้นคือตกอันนี้ พ้นตก เพราะว่ามันห่อนอลีอลอห่อนแท้ห่อนว่าห่อนจนอลีอลอ ลูกชายว่าพ้นตกแม่ไก่ถ้าแม่ก็ สงสัย อยู่แถวนี้แหละเนาะมานอนแถวนี้แหละ ทำไมฝนตกหลัดทาง เป็นหยังพ้นคือตกหลัดทาง พ่อแทนเพิ่นสิเกลือข้าวไก่ ลงมาลูกหลานลงมาอ่านให้พ่อพี่ลงมาให้พ่อพี่ พ่อแทนเพิ่นสิเกลือไก่ ลงมาให้พ่อพี่มา อืม มันหิวเนาะเอาลูกชายกะ เห็ดขากแทพองแทนมาเกลือเขาไก่ อืม ผูนลูกชายก็พอลูกชาย น้ำมันเบิดอยู่กลางปราสาทพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะมาว่า ของแทนจะได้จุงรถ เดี๋ยวสิมีคนมาส่งน้ำมันพี่น้องเอ้ยอ้ายมาส่งน้ำมัน พากันหาขุดอยู่นาผักหวยพี่ออกหามออกให้พ่อขุดยับลิกยับลิก ให้พ่อขุดพี่เที่ยงนาผักหวยพี่น้องเอ้ย พองแทนเพิ่นมาพามาขุดอยู่ทางพี่
กูคนที่เขาก่อน
อืม ไปย่างย่าง ไปย่าง
เฮ้ยลอยนี่
ตอนตะกี้นั้นคือ ตอนนี้นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมามามาบ้านมือเดียวปะพ้นผจิตกบ่อ้าวเสียงฟ้าห้องพี่น้อง
มันแพ้มาหน้ามือเดียวเนอะ
น้องแทนมาหน้ามือเดียวพะพ้นสิตกห้ามซ้ำบ่ลูกล่ะ บักฮำเอาผ้าเอาพ้นมานำบ่บักฮำนี่ มาจอบหน้ามือเดียวผัด
เขาไม่หยามันตาย
มาจอบหน้ามือเดียวผัดพ้นโต๊ะห้ำซ้ำบ่ลูก
โอ้ยเนาะก็แม่นนั่งกับนั่งนะค่ะเนาะนั่งดินเนาะหมดลิ้นตอดมึงแล้ว
ขอแค่ว่าให้เมื่อหอดเฮือนหอดซ่านก่อนจังตก
เนี่ย เดี๋ยวแบะมันจะมา
จุดมันออกปีกไปเลยพี่น้องเอ้ยมามามาลูกมา มาพี่มามามาให้พ่อพี่มาไว้
มึงบ่ได้ฮู้ที่อ้ายมานะบ่เลย
บ่นี้ กูรอบักสองมันอยู่ในเรือนแม่มันนี่
โตมักง่ายหนึ่งพี่น้อง พองแทนเพิ่นบริจับยิงให้เบิ่ง ผู้ลังคนก็ยังดำให้ดำหน้าอยู่พี่น้องผู้ พูนเพิ่นยังโลกกะโลกบุ้งอยู่ หน้าตรงนี้กันหญ้าเต็มที่อยู่พู้นแหละ พอน้องแทนจะเพิ่นสิเอามาเมื่อใดก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ หญ้าโดกโดก กิโลกะ จีโป้มก็จนมันออกปีกเบิดเลย พี่เด้นี่ อันบัดยามมันน้ำแกงนี่แม่ของแทนน่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อน้ำน้ำน้ำแกงนะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เขาว่าน้ำแกงนั้นพองแทนเพิ่นว่าน้ำแกงน่ะท่วมเบิดแถวนี่ แถวเดินเทียงนี่พองแทนว่าถ้าน้ำแกงน้ำลาดมานะถ้าแม่ของแทนเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วก็ บ่เคยเก็บกิโลจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ผู้ลูกชายก็นั่งเล่นขี้ดินอยู่เมื่อจังอาบน้ำลูก เมื่อจังอาบน้ำ ตอนนี้ก็ ตะเวนก็ยังอยู่ปลายไม้ผู้ ยังเว้นอยู่แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักได้กิโลได้น้อยได้หลาย บ่ได้หลายก็ได้จักร้อยหนึ่ง บ่บ่ให้พ่อขุดนี่พ้นสิตกเลยนี่ พ้นสิตกพ้นสิตก มาก่อนพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นสิตกก็เพิ่นก็เลยให้เมียกับลูกมาพี่น้องเพิ่นก็เลยขุดอยู่พุ่นแม่น้องแทนก็มานั่งถ่าอยู่เที่ยงหน้านี่พี่น้อง เที่ยงหน้าก็ มืดไปมืดไปเห็นก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันชิวๆแบบนั้นมันก็บ่ฮู้เนาะ มัน
อยากก
ข้ามไปิข้ามไปพ่อน้องแทนก็บ่ทันได้มา
น อยากกิน
ก็พากันมาถ่านั่งถ่าอยู่ในใต้ต้นมะขามเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเสียง ฟ้าฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ถานั่งถาพ่อน้องแทนก็สิค่ำอยู่แล้วไปจ้างเนาะเพราะว่ามาค่ำเติบเนาะ
อืมอยากกิน
มันบอกแก้เฮ็ดได้สลูกละ
อยากกิน
ห่วยอยากกินก็กินโลดแล้วกินได้ก็ได้มันบ่ทันได้แก่มันบ่ทันได้มีในก็ได้กินโลดกินได้กะ
ได้
พ่อน้องแทนมาเพิ่นก็เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะเพิ่นก็มาเพิ่นก็เกลือ พากันมา
อยากกิน
โอ้ยอยากก็กินโลดนะฮัม นั่นแหละว่าอย่างเงี้ยนะบ่ฮู้เรื่องนะใหญ่เลย แมงแท่นนั้นหึ้นโลดเว้ากับลูกนี่นะ
อยากกิน
เอาแต่ใจนะ กินก็กินแล้วกินได้มันมีในมันอยู่บ่เลยมันบ่ได้มีในมันหมายมันแก่ก่อนเข้าใจอยู่ค่ะว่ามันแก่
มันเจ็บแล้ว
แก่แล้วก็กินโลดคันว่าแก่แล้วก็ได้ พากันมานั่งถ่า พี่พี่พี่น้องเลย น้ำพาน ไก่กะเพิ่นก็เต็มเทียงอยู่ถ้าแม่เพิ่นก็คล้ายๆกับเทียงล่างเนาะพี่น้องคล้ายๆกับเทียงห้างไปเลยเนาะ
มันเจ็บ นั่ง อยากกิน ไม่ได้ กิน
เทียงห้างก็ เป็นปีเลยเนาะทราบว่าเป็นปีเลยเนาะ บ่มีพายุถ้าแม่เพิ่นก็ เที่ยวยามมื้อเช้าเพิ่นก็ลงมาหาเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะยามมื้อแลงเพิ่นก็ นั่นเพิ่นก็ขึ้นนอน พู้นลูกชายไปทางใดเลย อีสกุชชี่สกุชชี่ของน้องมินนี่ผัดไปนำ ไปฮอดผู้ ไปฮอดเทียงผู้ไปฮอดหน้าพังหัวไปขุดกิโลนำ เอาทิมลูกเอาทิมทิมทิม ทิมใกล้ตายน้อยนะใกล้น้อยตายนะทิม ทิมใกล้น้อยตายนะ ผัดทิมเข้าไปไว้คือเก่า นั่นชกุชิมันขาบไปแล้วผู้ เออมันขาบว่ามาถิ่มไว้อยู่นอกโอ้ย ตอนนี้ก็ ยังเว้นแน่อยู่นะพี่น้อง กับแมงแทนกับบ่มีอย่างไรพี่น้องเลย ถ้ารุ่นพอน้องแทนพอน้องแทนได้หน่อยได้หลายนะพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันมาพี่น้อง แมงแทนก็สินั่งท่าในเที่ยงแหละเพิ่น อย่าลูกเมียเมื่อยเนาะเพิ่นก็เลยให้ลูกเมียมาถ่าเสียมก็มีดวงเดียวอย่าขุดซอยเพิ่นก็เสียมเพิ่นมีดวงเดียว เสียมมีดวงเดียว เพิ่นขุด ผู้เดียว แทนตัดหน่อไม้พี่น้อง ตัดหน่อไม้เมื่อแกงแรงบ่เด้ หึ น้องแทนตัดหน่อไม้เมื่อแกงแรง ของในสวนเพิ่นก็เต็มมักหุ่งเพิ่นก็ยังอยู่ยากเฮ้ยมะกล้วยน่ะบ่ทันได้แก่บ่เฮ้ยมะกล้วยนะเฮ้ย บ่มีเครือได้แก่บ่ ได้ละกิโลก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้เมื่อหน่อไม้เลี้ยงน้อง หืม เจอกระลากโลด อ้าว ตัดกล้วย <laughs> เรียบร้อยแม่แม่น้องแทนเขาก็ถามว่ากล้วยมันแก่อยู่บ่บ่ได้พอตัดปลาลากมาเลยแก่แล้วพี่น้องนายตึงอะไรหน่วยตึงอะไร ไปออกมาออกมาปะ พ่อน้องแทนสิหาหน่อไม้มาแกง พูน เอาทุกอย่างเลยพ่อน้องแทนมา ไม่เหลืออะไรเลย นับตั้งแต่มะฮุ่งหน่อไม้มะกล้วย อิหยังอันนั้นนะ ใช้มาเบิ่งดู ได้อิหยังเอามาอ้างแม่ เอาออกมา ปิดตาสั่งแต่พี่น้องไอ้ลูกชายผู้ค้า บ่ว่าหยังหลายเนาะพี่น้องแม่แท่นกะบ่มีหยังว่าหลายแม่แท่นก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน บักหลาได้หยังลูก ไว้มะเขือสุก ไว้ ไปไปเมื่อปะ